GrabFood ผู้นำด้านแพลตฟอร์ม Food Delivery ฉลองการก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 ของ Grab ประเทศไทย จัดงานฉลองสุดยิ่งใหญ่ภายใต้แคมเปญ Grab 10versary เพื่อส่งต่อความสุขแทนคำขอบคุณให้กับผู้ใช้บริการในคอนเซปต์ Grab Possible Land แดนของ Grab ที่อะไรก็เป็นไปได้ โดยภายในงานฉลอง 10 ปีของ Grab ได้ขนทัพดาราและศิลปินขวัญใจวัยรุ่นอย่างพีพีกฤษฏ์ ไบร์ทนรภัทร ฟิล์มธนภัทร แจมรชตะ และ proxieth วงบอยแบนด์น้องใหม่ มาร่วมสร้างสีสันและความสนุกแบบจัดเต็ม พร้อมมอบเซอร์ไพรส์สุดพิเศษสำหรับสมาชิก Grab Unlimited กับส่วนลดการใช้บริการ Grab มูลค่ารวมกว่า 100 ล้านบาท
มี Grab ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับผมก็วันนี้ทาง Grab นะครับก็ครบรอบ 10 ปีด้วย แล้วก็มาแจกส่วนลดโค้ดโบนัสกว่า 100 ล้านบาทเลยครับ ก็จะแบบว่าวันนี้น้องพีพีก็จะรับบทเป็น fairy มาแบบว่าฆ่าปีศาจครับผมเป็นเพื่อเอาชนะเอาส่วนลดมาให้ทุกๆคนครับผมแล้วก็มีการแจก Grab Bonus เป็น GU Bonus ของทาง Grab นะครับมากสูงสุดถึง 100 ล้านบาทเลยครับส่งฟรีกันทั่วไทยเลยครับส่งฟรีทุกที่เลยครับที่จริงอยากให้ทุกคนมาใช้ Grab กันนะครับผมเพราะว่านอกจากตัว Grab Food Grab Unlimited แล้วเนี่ยยังมีหลายอย่างมากใน Grab นะครับผมอยากลองให้ทุกคนมาใช้กันดูบอกเลยว่าสะดวกสบายง่ายมากๆแน่นอนครับก็ 10 ปีแล้วนะครับสำหรับ Grab นะครับผมตัวพี่เองพี่ใช้มาตั้งแต่แบบว่าปีแรก ๆ เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสะดวกมากก็ขอให้ Grab อยู่คู่เมืองไทยไปอีกยาวๆนะครับผมแล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยก็อวยพรให้ทีมงาน Grab ด้วยละกันครับผมมีความสุขมากๆครับ
ความรู้สึกที่มาร่วมงานกับ Grab ในวันนี้
ครับในวันนี้
อ๋อก็รู้สึกยินดีกับ Grab นะครับ10 ปีนี่
ครับ
10 ปี
ไม่ใช่เวลาที่น้อยๆเลย และเป็น 10 ปีที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่แล้วก็มั่นคงมากๆ
ใช่
เพราะว่า
ครับ
เราก็เชื่อว่าหลายๆ คนก็ใช้บริการของ Grab ในทุกประเภทของ Grab อยู่
ใช่ครับ
อยู่แล้ว
แล้ว
ก็ปีนี้เป็นปีที่10อะเนาะเราก็เชื่อว่า Grab คงไม่หยุดพัฒนาแค่นี้แน่นอน เราก็เชื่อว่า
ใช่
Grab จะพัฒนาบริการดีๆ ให้กับคนไทยแบบนี้ไปอีกนาน
ครับก็ส่งความสุขให้คนไทยส่งอาหารอร่อยๆให้คนไทยแบบนี้ตลอดไป
ครับ
เรียกว่าอำนวยความสะดวกคนไทยดีกว่า
ใช
ใช่ค่รับ
ทุกอย่างจริงๆเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอวยพรให้ Grab กันหน่อยนะครับก็
โอเคครับผมนะครับไปก็ขออวยพรให้ Grab นะครับ ดีเป็นที่หนึ่งอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ดียิ่งๆขึ้นไปอีกอย่างนี้เรื่อยๆครับผมให้มีปีที่11
ครับ
12 13 14 15ไปถึง30 10ปีเลยครับผม
แล้วอย่างที่ไว้บอกไปนะครับ เราก็รู้สึกว่า Grab อยู่คู่คนไทยมานานมากแล้วตอนนี้ก็ปีที่ 10 แล้ว แล้วพวกเราก็เชื่อว่า Grab เองก็จะอยู่บริการดีๆ ให้กับคนไทยแบบนี้ไปอีกปีที่ 11 12 13 14 จนอาจจะถึงตอนเราแก่แล้วก็ได้
เออ
ครับผมก็อยู่คู่เราไปจนแก่นะ <laughs> แล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปอีกนะครับอยู่กันยาวๆเลยนะ